เรื่องราวเริ่มต้นจากจุดที่ไม่คาดคิดของเด็กหนุ่มธรรมดาคนหนึ่ง นะ ฟุกามาชิ เด็กหนุ่มมัธยมปลายที่ชีวิตแสนเรียบง่ายกำลังจะพังทลายลงในพริบตา คืนหนึ่ง โชคชะตาอันโหดร้ายได้นำพาเขาไปพบกับวัตถุโลหะลึกลับโดยบังเอิญ และในประกายแสงที่สว่างวาบ ร่างกายของเขาก็ถูกแปรสภาพให้กลายเป็นอาวุธชีวะจักรกลจากต่างดาว ไกเวอร์ ชีวิตของโชฟุกามาชิได้เปลี่ยนแปลงไปตลอดกาล นี่คือจุดเปลี่ยนที่พรากชีวิตธรรมดาของเขาไป และผลักดันเขาเข้าสู่เส้นทางที่ไม่ได้เลือกเดิน ทว่าพลังที่เขาได้รับมานั้น กลับนำมาซึ่งเงาของอันตรายใหญ่หลวง ที่กำลังคลืบคลานเข้ามาในชีวิตของเขา และคนรอบข้างอย่างเงียบๆ องค์กรโครโนส เงาของภัยคุกคามที่ต้องการครองโลก เบื้องหลังการตามล่าไกเวอร์ คือองค์กรทรงอำนาจที่ชื่อว่า Kronos Corporation ศัตรูผู้อยู่ในเงามืด ซึ่งซ่อนความทะเยอทะยานอันน่าสะพรึงกลัวไว้ภายใต้ฉากหน้าของบริษัทธรรมดา เป้าหมายสูงสุด โครโนสมีความปรารถนาอันบิดเบี้ยวที่จะครอบครองโลก และพร้อมจะใช้วิธีการอันโหดเหี้ยมทุกรูปแบบ เพื่อบรรลุเป้าหมายของเขา กองกำลังหลัก อาวุธที่น่าพรั่นพรึงขององค์กร คือเหล่าโซอานอยส์ฝันร้ายที่ถูกปั้นแต่งขึ้นจากพันธุวิศวกรรม พวกมันคืออสูรกายที่ถูกสร้างขึ้น เพื่อเป็นกองกำลังสังหารในภารกิจมืด การที่โชได้ครอบครองไกเวอร์ ซึ่งเป็นสุดยอดอาวุธที่โครโนสปรารถนา จึงทำให้เขากลายเป็นเป้าหมายอันดับหนึ่งขององค์กรที่น่าสะพรึงกลัวนี้ในทันที การต่อสู้ครั้งแรก บททดสอบแห่งพลังและการปกป้อง เมื่อโชกลายเป็นไกเวอร์ เขาถูกบีบให้ต้องเข้าสู่สมรภูมิที่เขาไม่เคยต้องการ การปะทะครั้งแรกของเขา คือบททดสอบสุดขั้วที่สัญชาตญาณดิบเถื่อนของชุดเกราะเข้ามาครอบงำจิตใจ ในการต่อสู้เพื่อเอาชีวิตรอดจากโซอานอยวามอร์ โชได้สัมผัสถึงความน่าสะพรึงกลัวของพลังที่อยู่ในร่างเป็นครั้งแรก แต่ก่อนที่เขาจะทันตั้งตัวจากความโกลาหลนั่นเอง ความขัดแย้งก็ได้ทวีความรุนแรงสู่ระดับใหม่ เมื่อวาลคูเรีย เจ้าหน้าที่หญิงเลือดเย็นของโครโนส ปรากฏตัวขึ้นในฐานะผู้ใช้ไกเว่2 การเผชิญหน้านี้คือความจริงอันน่าสะท้อนใจที่สั่นสะเทือนโลกของโชจนหมดสิ้น เขาไม่ใช่ผู้ครอบครองไกเวอร์เพียงคนเดียว และศัตรูที่ยืนอยู่ตรงหน้า คือกระจกเงาที่สะท้อนพลังของเขา แต่กลับเปี่ยมไปด้วยทักษะการต่อสู้ และความโหดเหี้ยมที่เหนือกว่าอย่างสิ้นเชิง แต่การต่อสู้ไม่ได้จบลงเพียงเท่านั้น เพราะเบื้องหลังความขัดแย้ง ยังมีปริศนาและความเจ็บปวดที่คาดไม่ถึงรอเขาอยู่ ปริศนาของไกเวอร์ 3 และราคาที่ต้องจ่าย ท่ามกลางการต่อสู้อันดุเดือด ตัวละครลึกลับอีกคนได้ปรากฏตัวขึ้นในเงา เขาคืออางิโตะ มาคิชิมะ ผู้ครอบครองไกเวอร์ 3 อย่างเป็นปริศนา การมาถึงของเขายิ่งทำให้สถานการณ์ซับซ้อนและคาดเดาไม่ได้ แต่ขณะที่ปริศนาของไกเวอร์ 3 ปรากฏขึ้น โชกลับไม่มีเวลาขบคิดถึงมัน เพราะโลกแห่งความเป็นจริงได้พังทลายลงต่อหน้า เมื่อโครโนสส่งสารที่โหดร้ายที่สุด ผ่านการลอบสังหารเพื่อนของเขาอย่างเลือดเย็น นี่คือราคาที่เขาต้องจ่าย เพื่อแลกกับการครอบครองพลังของไกเวอร์ มันคือตราบาปและความเจ็บปวด ที่ตอกย้ำว่าเส้นทางสายนี้ เต็มไปด้วยการสูญเสียอันแสนสาหัส ท่ามกลางการต่อสู้และโศกนาฏกรรม โชถูกบีบให้ต้องเลือกเส้นทางของตัวเอง ว่าจะยอมจำนนต่อโชคชะตา หรือจะลุกขึ้นสู้ต่อไป โชคชะตาบนบ่าของไกเวอร์ ไกเวอร์ Out of Control คือบทบันทึกโศกนาฏกรรมของเด็กหนุ่มคนหนึ่ง ที่ถูกผลักดันให้เป็นฮีโร่โดยไม่เต็มใจ โชฟุกามาชิต้องเข้าสู่สมรภูมิที่เขาไม่ได้เลือก เพื่อปกป้องมิสุกิเซงาวะ หญิงสาวที่เขารัก และปกป้องโลกทั้งใบให้พ้นจากเงื้อมมือขององค์กรโครโนส นี่คือเรื่องราวของเด็กหนุ่มธรรมดา ที่ต้องแบกรับชะตากรรมอันยิ่งใหญ่เกินกว่าที่ใครจะคาดคิดไว้บนบ่าของตัวเอง ในฐานะไกเวอร์